จากสภาวะสิ่งแวดล้อมที่ต้องเผชิญอยู่ทุกวัน ทั้งแสงแดด ฝุ่นละอองต่างๆ ตลอดจนการดำเนินชีวิตของผู้หญิงในปัจจุบัน การรับประทานอาหารไม่ครบห้าหมู่ การพักผ่อนไม่เพียงพอ การใช้เครื่องสำอางที่ด้อยคุณภาพ ภาวะความเครียด ตลอดจนการสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ซึ่งจะนำไปสู่ปัญหาริ้วรอย และดูแก่กว่าวัย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บิวติ แกลส์ วัน เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงผิวพรรณของคุณ เพราะเมื่อเรามีอายุเพิ่มขึ้น สภาพผิวจะบางและแห้ง ความยืดหยุ่นน้อยลง จึงทำให้ผิวเกิดริ้วรอยและรอยย่นเพิ่มขึ้น นอกจากนี้การสูบบุหรี่และการอดอาหารเพื่อลดน้ำหนักอย่างรวดเร็ว เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้สภาพผิวถูกทำลายเพิ่มขึ้น และเมื่อผิวของเราสัมผัสแสงแดดเป็นเวลานาน อีกทั้งยังได้รับสารก่อมะเร็งที่ปนเปื้อนในอาหารที่เรารับประทาน เหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งผิวหนังได้ Beauty Gals วัน ผลิตจากตังถังเช่า แอสตาแซนทีน และเอนไซม์ของต้นข้าวสาลี ซึ่งมีสรรพคุณในการต่อต้านอนุมูลอิสระ เพื่อป้องกันสภาพผิวหนังเสื่อมลง นอกจากนี้ตังถังเช่ายังสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนเลือดของผิวหนังให้ดีขึ้น ดังนั้นจึงทำให้ผิวพรรณของคุณดูเรียบเนียนและมีความชุ่มชื่นมากขึ้น ปกป้องผิวจากรังสี ยู วี และมลพิษต่างๆ ทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์กว่าวัย ส่งเสริมการสร้างเซลล์ใหม่ของผิวหนัง ทำให้ผิวมีความชุ่มชื่นและเนียนมากขึ้น แอสตาแซนทีน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ยอดเยี่ยมของผิว Beauty Gals วัน สุดยอดผลิตภัณฑ์เพื่อการดูแลผิวให้ดูอ่อนวัยอยู่เสมอ Beauty Gals วัน ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัท easy phamax International ประเทศไทยจำกัด